เปิดโพสต์ล่าสุดเพลงชนม์ทิดาหลังเอ๋ ชนม์สวัสดิ์จากไปไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังไร้พ่อเปิดโพสต์ล่าสุดเพลงไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ เปิดโพสต์ล่าสุดเพลงชนม์ทิดาหลังเอ๋ ชนม์สวัสดิ์จากไปไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ หลังจากที่เอ๋ ชนม์สวัสดิ์นักธุรกิจและนักการเมืองชื่อดัง การจากไปหลังเกิดอาการหมดสติขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์จนถูกหามส่งโรงพยาบาลและเกิดความการจากไป ลงสตอรี่อาลัยไม่คิดว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายที่ให้พ่อนับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าหลังจากที่เอ๋ ชนม์สวัสดิ์นักธุรกิจและนักการเมืองชื่อดังการจากไปหลังเกิดอาการหมดสติ ขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จนถูกหามส่งโรงพยาบาลและเกิดความสูญเสียในเวลาต่อมาพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ระบุว่า I never knew this would be our last song when I made this present for you on your birthday ชนม์สวัสดิ์ 28 If I could get another chance, another walk, another dance with him, I would play a song that would never ever end. หนูไม่รู้เลยว่าเพลงที่หนูทำเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา ถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้งได้เดินด้วยกันอีกครั้งได้เต้นกับพ่ออีกครั้งหนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุด หนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะ โดยกำหนดการ พิธีรดน้ำเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 เวลา 16 นาฬิกาและเวลา 19 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ วันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2566 งดสวดเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพวันจันทร์ที่ 3-8 เมษายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมโดยหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2566 จะเปิดสวดทุกวันอังคารจนกว่าจะมีกำหนด